วันนี้ก็อยู่กับ เฮ้ย นี่สวัสดีนะ ฉันมาเปิดร้านซูชินะ นี่คือเมนูที่ผมทำมาก่อนหน้านั้น ครบแล้วนะครับ เอ่มต้องการแบบนี้อีกนะผมต้องไปหาปลามาให้ โนริกิริ กิริ ปลาอะไรวะ ปลาหน้าบูด พยายามจะหานะครับ มันหายากปลาตัวนี้ แล้วก็โอของยากซะด้วยเนาะ เอื้อ จำใจ อุตส่าห์เสียเงินหกร้อย จะรังสรรค์เมนูคนนี้อย่างดีเยี่ยม ได้คลิปอยู่ อืม ได้สองชั้นแล้ว มายองเนส ปุ๊บขึ้นมา เอาวาซาบิ โรยไป ใส่มัสตาร์ดให้ทั่ว การปรุงรส โดย ต้นหอมต้นหอม วัสมัสตาร์ด ต้นหอม แล้วแล้วเราก็เบิร์น ปลาผมปลาย่าง ดิบและท้องมันเสีย มา ความเรียมความเรียม แล้วก็วาซาบิ มัสตาร์ด ต้นหอมนิดนึงแล้วพอ เมนูระดับมิชลิน เขาเรียกว่าเมนูระดับมิชลิน เป็นไงล่ะ เป็นไง เป็นไงล่ะสิ ชอบใช่ไหมล่ะ ต้องไม่กูเลยสี่ร้อย เอา ไอ้ ได้แค่ มีแค่หกร้อยคุณจิ้งจอกครับ โอ้จะได้ปลานี้เฮ้ย อันนี้มันเป็นสูตรหน้าใหม่ของเรานะชื่อว่า ปลาหน้าม่อนนะครับ เอเรียนชัดๆ ใส่ gummy bear นะครับ gummy bear gummy bear อ่า banana อันนี้โรยไปก่อนนะครับ แล้วก็นี่ก็โรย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 อุโซยอุโซย ตามด้วยถั่วหน้าตัว ป๊อปคอร์น และเสร็จแล้ว ขอปุ๊บปุ๊บอีกนิดหนึ่ง พอละ ตัวนี้ดูหน้ากูดิ กินหน้าผมเข้าไปเลยครับ ขับดูอีกที่ไหน เป็นไง ชอบเมนูปลาหน้ามน เฮ้ย เขาให้ผมมาเลยสองร้อย Thank you so much คุณก็ได้อยากได้ปลานี่แต่ปลาหน้าม่วง ฮะ ครั้งถ้าผมมีตังค์ผมจะปลดล็อกมันให้ได้ ไอปลาหน้าม่วงมันอยู่ไหน โอ้ยโห ปลาหน้าม่วง นี่ไง เจอละมันดีนี่ แหวกหัว ไม่มีสมองอีก เครื่องในหายไปหมดหมด เครื่องในหายไปไหนหมด โหนี่มันหนังหมูกรอบหม่อมทันเด็กตามใจปรารถนาชัด เออ หนังหมูกรอบติด ชื่อเมนูว่าเผ็ดชิบหาย เออชื่อเมนูว่าเผ็ดจัดๆนะครับ โปะหนังเข้าไป โปะเข้าไปอีก โปะชั้นสุดท้ายเราก็ทำการมัสตาร์ด ไม่ได้โปะชั้นสุดท้ายหรอกนะไม่จริง มากินด้านอาหารญี่ปุ่นมันจะโรยต้นหอมกับมัสตาร์ด ปิดให้หนังหมูกรอบอันหนึ่ง และมัส และมัสตาร์ด ต้นหอม กระเทียม ไม่ใช่ดิ
เอาหมูไหมลูกเอาหมูไหม เอาหมูไหม พี่บอมรถ
เสร็จแล้ว
รถพี่บอมจะไม่หา รถพี่บอมจะไม่หาพ่อ พ่อไม่สบายจัง หน้าพ่อตึงไหม
อิบ
ฮะหน้าพ่อตึงไหม ตึงเยอะไหม
เป็นในช่วงสกิกอริล่า ก็จะเป็นเนื้อที่นี้นะครับก็ขอบคุณที่อือหือมาจอยอย่าลืมมาเจนในยามบ่ายๆนะครับ